สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับประเด็นที่จะพูดคุยวันนี้อย่างที่พาดหัวข่าวไว้เลยนะครับรูเบน อโมริมกับการให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะครับว่ายังไงต้องสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไม่ลาออกนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามนะครับแล้วก็ยืนยันว่าแชมป์ยูโรปาลีกเท่านั้น ที่จะเป็นความสำเร็จนะครับ ก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเรื่องของแมนยูในวัน2วันนี้โอ้โห แม่มีแต่ข่าวในแง่ลบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโควต้าตั๋วเดี๋ยวเรามาว่ากันโควต้าตั๋วอภินันทนาการซึ่งเซอร์จิม แรตคลิฟตัดแหลกเลยนะครับอย่างที่ข่าวรายงานไปโฟเรนเวิร์สหนุ่มเนื้อหอมชั่วโมงนี้นะครับของวงการฟุตบอลยุโรป4สโมสรดังนะครับ บาเยิร์นแมนซิตี้ลิเวอร์พูล แวบๆว่าจะมีเรอัลมาดริดด้วย มาอีกแล้วเหรอราชันชุดขาวนะครับและปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์ฟริมปงกับเทรนต์ ดีหรือไม่ดีอย่างไรในการที่จะมาเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้ข่าวมันก็ค่อนข้างจะแรงนะครับดูแล้วไม่น่าพลาดนะครับคุณผู้ชมอ่ะมาว่ากันที่ประเด็นข่าวทั้ง3ประเด็นแต่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความ ยินดีกับโบโลญญาครับแชมป์แรกในรอบ51ปีกับโคปาอิตาเลียด้วยการเฉือนเอาชนะเอซีมิลานไป 1-0 นะครับโอ้โหนี่คือแชมป์ที่10ในประวัติศาสตร์115ปีนะครับแหมคลิปที่แสดงความดีใจนี่สุดยอดมากๆครับความสำเร็จนะครับความสุขของแฟนบอลของสโมสร นะครับในระยะเวลา51ปีครึ่งศตวรรษ มันแทนค่าด้วยเงินไม่ได้เลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็เห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจแทนวินเชนโซ อิตาเลียโนซึ่งเป็นโค้ชของโบโลญญาเขาอกหักในรอบชิงกับฟิออเรนติน่ามาเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ไม่ได้แชมป์ได้แค่พระรอง โคปาอิตาเลียก็พระรองได้แค่รองแชมป์แต่นี่คือแชมป์ แรกของเขาและทำให้ทีมโบโลญญาแฟนๆมีความสุขในรอบ51ปี โบโลญญานี่เคยได้แชมป์เกาโชมา7สมัยแต่ว่าครั้งล่าสุดก็นู่นแหละ1963 1964นานมาแล้วและนี่ก็คือแชมป์แรกในรอบ51ปีกับโคปาอิตาเลียนะครับ ส่วนเรอัลมาดริดลาลิก้าชะลอการฉลองแชมป์บาร์เซโลนาออกไปครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาช่วงเช้ามืดก็เฉือนเอาชนะทางด้านมายอร์กาไป 2-1 โดนก่อนด้วยนะครับเอ็มบัปเป้ยิงตีเสมอเป็นลูกที่40รวมทุกรายการเอ็มบัปเป้ก็เป็นนักเตะคนแรกประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดที่เล่นปีแรกเล่นซีซั่นแรกยิงถึง40ลูกและสุดท้ายก็ได้กองหลังวัย20ปีจากทีมเยาวชนครับคาโคโบ ลามอนยิงประตูชัยตารางคะแนนก็ทำให้เรอัลมาดริดนั้น ก็ยังตามหลังอยู่เพียงแค่4แต่ว่าถ้าคืนนี้บาร์เซโลนาบุกไปชนะเอสปันยอลเพื่อนร่วมเมืองในดาร์บี้แมตช์ของเมืองบาร์เซโลนา บาร์ซ่าประกาศแชมป์ทันทีครับอ่ะมาที่รูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ กับสื่ออังกฤษ ก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่น่าสนใจพรีเมียร์ลีกนี่ปิดเทอมไปแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถิติอันย่ำแย่แพ้17นัด ซึ่งแพ้เท่ากับฤดูกาลที่ตกชั้น 1973-1974 นะครับซีซั่นนั้นซึ่งแมนยูตกชั้น ความไม่แพ้ก็เท่ากับอโมริม แต่ว่าเรื่องของอโมริมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เหลือถ้วยใหญ่ยูโรปาลีกต้องใช้คำนี้ เพราะว่าถ้าแชมป์ก็จะผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า พร้อมกับเงินก้อนโตอีก100 ล้านกว่าปอนด์ที่จะเข้าสโมสรนะครับ เพราะนั้นนี่คือเดิมพันอันตรายรูเบน อโมริมบอกแล้วว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับทีมไม่ว่าเขา พรีเมียร์ลีกที่ย่ำแย่แน่นอนเขาเข้ามาครึ่งฤดูกาลเมื่อพฤศจิกายน หรือว่าการพลาดแชมป์ยูโรปาลีกเขาก็จะเดินหน้าต่อไม่มีลาออกไม่ถอดใจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขารู้ปัญหาดี เพราะนั้นสิ่งที่เขา จะทำได้ในเวลานี้คือมีแนวทางที่ชัดเจนสร้างทีมต่อไปในรูปแบบของเขา และแน่นอนนัดชิงชนะเลิศเขาเคยเป็นนักเตะที่อยู่ใน นัดชิงแล้วไม่ได้แชมป์รายการนี้เมื่อปี 2014 สมัยเล่นให้กับเบนฟิก้าแพ้เจ้าพ่อยูฟ่าอย่างเซบียานะเขาบอกเลยว่าเขาไม่เคยพูดว่าเขาเคยเข้าชิง การเข้าชิงไม่มีประโยชน์ต้องแชมป์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาพยายามกระตุ้นนักเตะแมนยูว่าต้องแชมป์ยูโรปาลีกนั่นก็คือเรื่องที่เป็นประเด็นข่าวแต่ว่าแวดล้อมอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับเรื่องของ การใช้นโยบายรัดเข็มขัดของเซอร์จิม แรตคลิฟ ตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีเยอะแยะไปหมดเรื่องตั๋วนัดชิงโอ้โหมันเป็นประเด็นที่ดราม่ามากๆนะครับ นักเตะเอาเริ่มจากนักเตะจะได้ตั๋วอภินันทนาการเนี่ย2ใบ เท่านั้นซึ่งน้อยกว่าปกติ นะครับ ถ้าอยากจะได้ตั๋วเพิ่มนักเตะจะต้องซื้อสโมสรในราคา 55-200 ปอนด์ตามที่นั่ง สตาฟโค้ชไม่ได้ตั๋วอภินันทนาการสตาฟโค้ชไปทำงานแต่ไม่ได้ตั๋วอภินันทนาการ ข่าวบอกว่ารูเบน อโมริมควักเงิน ซื้อตั๋วให้30ใบ ให้สตาฟโค้ชที่เขาหอบหิ้วกันมาจากสปอร์ติ้งรวมทั้งสตาฟโค้ชที่ทำงานอยู่กับเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สตาฟโค้ช จะมีนักพนักงานที่ ทำงานเต็มเวลาเนี่ย full time job สตาฟโค้ชยังไม่ใช่ full time job นะครับเขามีสัญญาใช่ไหม full time job คือพนักงานที่ทำงานประจำเนี่ยจะถูกสุ่ม ให้ได้ตั๋วมา ดูเกม ถ้าใครไม่ได้ตั๋ว อภินันทนาการมาดูเกมนัดชิงกับทางด้านสเปอร์ที่บินเบา เขามีงานเลี้ยงไม่ใช่งานเลี้ยงสิมีการจัดดูบอลกลางเมืองแมนเชสเตอร์ ฟรีดื่ม2ดื่มฟรี2ดื่มหรือ2พายนั่นแหละ ถ้ามากกว่านี้ไปซื้อเอา <laughs> ซื้อเอา ในที่เขาจัดงานโอ้โหคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถึงจุดนี้ได้ไงเอาละ ถ้าได้แชมป์อย่างที่ BBC รายงานข่าวไป ก็จะมีการจัดเลี้ยงปาร์ตี้บาร์บีคิวที่สนามซ้อมแคริงตันไม่มีรถแห่ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แล้วก็แน่นอนงานเลี้ยงประจำปีมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมไม่มี หูรัดเข็มขัดสุดๆเมื่อไปเทียบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับของแดเนียลเลวี สเปอร์ให้ตั๋วซาฟทุกคนเลยฟรีไม่มีสุ่มไม่มีอะไรนะครับโอ้ก็นี่เป็นข่าวที่คุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะเซ็งๆกับเรื่องนี้นะคือมันพอทีมมันมีผลงานไม่ดีเรื่องของการเงินที่มันมีปัญหามันก็จะมีข่าวแวดล้อมแง่ลบแบบนี้ออกมาแต่ว่าผมว่าเซอร์จิมแรตคลิฟก็เหมือนให้ยาแรง ก็ในเมื่อรู้ปัญหาเรื่องการเงินก็คงจะต้องมาไล่ตัด มันก็ต้องยอมทำให้ทุกคน suffer หรือเจ็บปวด ผมเชื่อว่าถ้าถามผมนะ การ ใช้นโยบายรัดเข็มขัดเนี่ย มันก็เหมือนกับ สิ่งที่ เขามองปัญหาเรื่องการเงินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชัดเจน มือเติบมานาน นะครับรายจ่ายมาก พอๆกับรายได้หรือมากกว่า เพราะฉะนั้นเขาเข้ามาเห็นแล้วก็ไล่ตัด ผมเชื่อว่าเรื่องของ balance sheet เนี่ยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะ ผมว่าคนที่เป็นมืออาชีพแต่ส่วนผลงานอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าผลงานไม่มาเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันบั่นทอนกำลังใจของบรรดาคนทำงานเหมือนกันนะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแหละแต่ก็ต้องยอมรับนะครับต้องยอมรับว่า ทุกปัญหาของแมนยูเนี่ยมันต้องแก้ไปพร้อมกัน ทั้งในและนอกสนาม แต่ที่แน่ยูโรปาลีกต้องแชมป์มันเป็นความกดดันอย่างสูงแต่ถามว่ามีโอกาสไหม ผมว่าถ้าถามผมนะผมให้แมนยูมีโอกาส 60% สเปอร์มีแค่ 40 อันนี้ก็ถือว่าถ้าได้แชมป์ยูโรปาลีกภาพมันจะดีขึ้นปีหน้าคุณไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก ช่วงซัมเมอร์ค่อยว่ากันการซื้อการขายเพราะมีนักเตะที่จะต้องขายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอันโตนี่เองก็ตามซานโชหรือว่าแรดฟอร์ดพวกกินค่าจ้างแพงๆไล่ขายไปแล้วเอานักเตะใหม่เข้ามามันต้องสร้างทีมใหม่ผมว่ารูเบน อโมริมเขารู้อยู่แล้วว่าจุดไหนที่จะต้องทำนะส่วนสเปอร์มีข่าวร้ายครับคูลูเซฟสกี้ เจ็บนัดพบคริสตัลพาเลซ บอสเซโคกูก็เป็นห่วง เป็นกังวลล่าสุดยืนยันแล้วไม่ต้องกังวลครับผ่าตัดหัวเข่าพักไปเลย เพราะนั้นแมนยูก็จะไม่ต้องรับมือกับ จอมเทคนิคชั้นเชิงสูงแพรวๆอย่างคูลูเซฟสกี้ที่ไปกับบอลแล้วอันตราย ก็ตัดตัวรุกไปหนึ่งคนผมว่ามีผลแน่นอน ถ้าถามว่าในแผงรุกของสเปอร์ที่มีอยู่ทั้งหมด คูลูเซฟสกี้ในทัศนะผมนะครับ ผมว่าอันตรายที่สุดนะครับอันตรายที่สุดทั้งยิงเองได้แล้วก็ assist การร่วมเล่นหน้าลายการร่วมเล่นด้านข้างกับเพื่อนคูลูเซฟสกี้ทำได้เนียบกว่าทุกคน เพราะนั้นนี่คือข่าวร้ายของสเปอร์และเป็นข่าวดีของแมนยูนะครับ มาที่ฟลอเรนเวิร์ส มิดฟิลด์หนุ่มเนื้อหอมวัย 22 ปีใช่ไหม จากเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้กำลังถูกมองว่าทีมแตกหลังจากชาบิลอนโซโบกมือลากับการทำงานเนื่องจากว่า คือพอมันได้แชมป์ไร้พ่ายเนี่ยมันก็สุดยอดแล้ว ได้ double แชมป์ ในการคุมทีมเพียงแค่ ปีครึ่ง แล้วก็ปีที่แล้วก็ปีซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคแหละ มันก็ ไม่ง่ายแหละเพราะว่าเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วการซื้อตัวผู้ลงผู้เล่นอะไรก็ไม่ได้เสริมมากมายขนาดนั้นงบ มันมีจำกัดเพราะฉะนั้นการโบกมือลาของเขาก็เชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดอันนี้ทราบกันอยู่แล้ว ทีมที่ใหญ่กว่าทีมที่พร้อมกว่า ทีมที่จะทำให้ชาบีอลอนโซมีโอกาสเป็นยอดโค้ชสืบแทน โค้ชทั่วๆไปโค้ชที่ยิ่งใหญ่คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอันเชลติเองหรือเป๊ปกวาร์ดิโอลาหรือเจอร์เกนคล็อปอะไรก็ว่าไป คราวนี้ฟลอเรนเวิร์ตเนี่ยมันมีข่าวยืนยันเชื่อถือได้จากแหล่งข่าวจากเยอรมนีนะครับทั้งสกายทั้งคิกเกอร์อะไรต่างๆคือ มีการพูดคุยกันแล้วกับสโมสรใหญ่บาเยิร์นมิวนิกคุยแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้คุยส่วนตัว ลิเวอร์พูลล่าสุดเป็นข่าว คุยกับเอเจนต์เลย เรอัลมาดริดก็มีข่าวเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นเด็กเก่าชาบีอลอนโซ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้4สโมสรดังของยุโรป จะเลือกฟลอเรนเวิร์ตผมมั่นใจว่าเขาย้ายแน่นอนทุกคนเชื่อว่าย้ายแต่ไปอยู่ไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าอยู่บาเยิร์นความกดดันมีน้อย เพราะอะไรเพราะว่าเล่นอยู่ในเยอรมนีเองด้วย บาเยิร์นผมว่าไร้คู่แข่ง แมนซิตี้ต้องมาเริ่มใหม่ ลิเวอร์พูลต้องมาเริ่มใหม่เรอัลมาดริดถ้าทำงานกับชาบีอลอนโซอาจจะไม่ต้องเริ่มใหม่ อาจจะติดขัดเรื่องวัฒนธรรมภาษาแต่ว่าแท็กติกฟุตบอลเนี่ยอลอนโซก็รู้อยู่แล้วว่าจะใช้ฟลอเรนเวิร์ตไง เพราะนั้น ถ้าอยู่บาเยิร์นกับมาดริดจะมีผลกระทบเชิงบวกกับเวิร์ส ในเรื่องของฟุตบอลแต่ถ้ามาแมนซิตี้กับลิเวอร์พูล ต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อาจจะถ้าเป็นแมนซิตี้ก็ต้องเหนื่อยกับการที่คุณต้อง รับฟังคำสั่งของเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุณอาจจะไม่ได้อิสระเหมือนที่ ชาบีอลอนโซให้ก็ได้อันนี้เป๊ปเขาเป็นนักโค้ชที่เขาล็อกสเปคของนักเตะหน้าลายหมดซ้ายขวาเบอร์10ซึ่งฟลอเรนเวิร์ตก็เหมือนจะเข้ามาเป็นเบอร์10อาจจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับเดอะบอยแต่ไม่เหมือนกันเพราะสไตล์การเล่นนั้นต่างกัน นั้นต่างกันแน่นอนเป็นเบอร์10ที่คล้ายๆแต่ไม่เหมือน เพราะ เดอะบอยเขาทำได้หลายอย่างมากมายฟลอเรนเวิร์ต จะมีความคล่องเป็นส่วนตัวมีความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นแล้วเล่นหน้าลายได้ดีอ้าวพูดถึงเรื่องนี้ก็ว่ากันว่าทำไมฟลอเรนเวิร์ตถึง เป็นที่ต้องการคือตอนนี้นักฟุตบอลที่เล่นอยู่หน้าลายเนี่ย หน้าลายเกมรับนะครับอยู่ระหว่างลายเกมรับ มิดฟิลด์กับ back four หรือกองหลังหรือระหว่าง ของตัวเองนะแล้วหรือระหว่างมิดฟิลด์ของตัวเองกับข้างหน้า เอาใช้คำว่าหน้าลายง่ายสุดเอาเป็นว่าฟลอเรนเวิร์ตเนี่ยสามารถจะแทรกตัวไปอยู่ระหว่างลายกองกลางลายกองหลังเล่นหน้าลายได้ดีเขาจะรู้พื้นที่รู้จังหวะ เอาจังหวะที่ทีมบิวอัพเลเวอร์คูเซ่นบิวอัพจากแดนหลังพวกโจทานทานะครับ ทับโซบาอะไรพวกเนี้ย บิวอัพ มิดฟิลด์อาจจะโดนล็อกพวกกานิชาก้าอาจจะโดนล็อก มีพวกมามาร์กพวกอะไรแต่ฟลอเรนเวิร์ตเขาจะขยับนะครับหน้าลายเพื่อให้ข้างหลังเปิดบอลทะลุ พอ พอมันได้จังหวะแม่นพลิกเขาหันหน้ามาเนี่ยก็เจอ back four เลย นะเจอกองหลังแล้วจะเลือกทำอะไรเขามีความสามารถเฉพาะตัวสูงเลี้ยงหลบได้ จ่ายเพื่อน ทุกคนก็จะมาร่วมเล่นกันได้หมด เพราะนั้นเนี่ยคือจุดเด่นที่ฟลอเรนเวิร์ตทำได้ดีนะครับในชุดไร้พ่ายและทุกคนก็ยอมรับและติดทีมชาติชุดใหญ่เยอรมนีอยู่แล้วประสบการณ์อะไรมีครบทั้งที่อายุเพียงแค่ 22 ปี เพราะนั้นนี่คือจุดที่ทำให้ฟลอเรนเวิร์ตถูกมองจาก 4 สโมสรดังเรอัลมาดริด บาเยิร์นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้น อยู่ที่เขาเลือก หนุ่มเนื้อหอมหล่อเลือกได้นะครับมีสาวๆระดับมิสยูนิเวิร์สทั้ง 4 คนเนี่ยมาให้เลือก <laughs> เอาเปรียบเทียบอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมมาดริดบาเยิร์นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลน่ะคุณถ้าคุณเป็นฟลอเรนเวิร์ตคุณจะเลือกใคร เอาแบบชัวร์ๆนะ ผมถ้าเป็นผม เอาเป็นผมนะเอาชัวร์ๆ ก็เอากับบาเยิร์นก่อน นะ มีความสำเร็จสร้างประสบการณ์ได้เล่นบาเยิร์นมันได้เล่น ป้องกันแชมป์แล้วก็เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วทั้ง4ทีมก็เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหมดแหละนะแต่ถ้าไปเรอัลมาดริดก็โอเคชาบิลอนโซผมว่าสองตัวเลือกนี้เป็นตัวเลือกที่ ฟลอเรนเวิร์ตน่าจะ มองมากกว่า แมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะแต่ก็ อีกเงื่อนไขหนึ่งก็ลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของค่าจ้างนั่นเองก็อยู่กับว่าใครจะให้มากกว่ากันอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลปัจจัยหนึ่งที่นอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลนะผมมี2เหตุผลนี้แหละค่าจ้างกับเหตุผลทางฟุตบอลนะครับถ้าค่าจ้างมันไม่ได้ต่างกันมากผมว่าเขาเลือกเหตุผลฟุตบอล นะถ้าเขาเลือกความท้าทายก็ต้องมาพรีเมียร์ลีก แต่ถ้าเขาเลือก ความสำเร็จที่มันรออยู่ไม่ไกลมือเขาเนี่ยบาเยิร์นกับมาดริด แต่ถามคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นฟลอเรนเวิร์ตจะเลือกทีมไหน นี่ก็ถือว่าเนื้อหอมสุดๆนะครับหล่อเลือกได้ ปิดท้ายด้วยการเปรียบเทียบเทรนต์กับฟริมปงนะครับซึ่งตอนนี้ข่าวของเจเรมี่ฟริมปงก็ค่อนข้างจะแรงมากๆกับลิเวอร์พูลนะ ด้วยความเป็น Dutch Connection ด้วยความที่อาร์เน สล็อตมีรูปแบบของเขาอาจจะต้องปรับมากขึ้นหนีจากเดิม ก็ อาจจะถูกวิจารณ์ว่าเล่นบอลไม่สนุกเท่าเจอร์เก้นคล็อปแต่โค้ชแต่ละคนไม่เหมือนกันสิ่งที่เหมือน วิธีการแตกต่างแต่ผลลัพธ์ต้องเหมือน ต้องประสบความสำเร็จเพราะนั้นโค้ชแต่ละคนมีแนวทางซึ่งอาร์เน สล็อตทำให้เห็นแล้วว่าเขามีแนวทางที่ต่างจากคล็อป แล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะ เทียบฟอร์มเนี่ยชัดเจนในความเป็นฟูลแบ็กของเทรนต์นะครับ เขาคือฟูลแบ็กที่สามารถจะ ในยุคของเจนคล็อปคือเดินเกมด้านข้างลูกครอสการสวิชบอลที่แม่นยำจังหวะเปลี่ยนรับเป็นรุกเทรนต์ได้บอลในจังหวะที่โดน press สวิชบอลขวางบอลแนวลึก บอลหลังลายขอไปบอลหลังลายบอลได้หมดก็มันค่อนข้างแม่น แต่ว่าฟริมปงไม่ใช่ฟริมปงเป็น ฟูลแบ็กกึ่งคือถ้าเล่นกับเลเวอร์เซนเนี่ยคือวิงแบ็ก ก็คือเหมือนปีก นะครับทะลุอย่างที่ผมบอกเมื่อวาน direct บอลจะ direct แล้วความสามารถเฉพาะตัวกับความเร็วมีมากกว่าเทรนต์ อันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่อาร์เน สล็อตอาจจะมองว่าจะนำมาใช้ในรูปแบบไหน นะครับตอนนี้มันมีการเปรียบเทียบทั้งเกมรุกและเกมรับ ซึ่งอาจจะได้เห็นข้อแตกต่าง คือเทรนต์เนี่ยมันไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วนะครับ แต่การเข้ามาของฟริมปงของที่ลิเวอร์พูลจะใช้งานเนี่ย ผมว่าสล็อตต้องการปรับการเล่น เกมของลิเวอร์พูลโดยตำแหน่งฟูลแบ็กคุณผู้ชมดูเกมรุกก่อนแล้วกัน ดูจากชาร์ตที่เอามาจาก BBC นะครับ ถ้าดูจากสถิติในพรีเมียร์ลีกและบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ ในการเล่นเกม ทั้งหมด 32 นัดเทรนต์32 ฟริมปง 33 ยิงได้ 3 เทรนต์ฟริมปงยิงไป 5 เทรนต์แอสซิสต์ไป 6 ฟริมปงแอสซิสต์ไป 5 การสร้างโอกาสในการที่จะได้ลุ้นประตูเนี่ยเทรนต์มากกว่า 51 ครั้งฟริมปง 30 Open Play จังหวะ Open Play Cross ก็คือการเปิดบอลในจังหวะ Open Play เนี่ย ไอ้ฟริมปงมากกว่านะ 116แต่การผ่านบอลเนี่ยฟริมปงน้อยกว่าเยอะเลย ครึ่งหนึ่งครับ 1,574 ของเทรนต์ฟริมปง 730นั้นความแม่นยำในการเปิดบอลเนี่ยอ้าวฟริมปงมีมากกว่านะ 84% แต่ไอ้ dribble attempted เนี่ยคือการเลี้ยงบอลเนี่ยความพยายามในการเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งเนี่ย คนละเท่าเลย นี่คือจุดเด่นในเกมรุกของฟริมปงนะครับ ความสามารถเฉพาะตัวหลบกินตัวได้ เลี้ยงหลบกินตัวได้ เลี้ยงหลบกินตัวได้มากกว่าเทรนต์อันนี้คือในตำแหน่ง ตัวรุกวิงแบ็กด้านข้างนะครับ แต่เขาเล่น ลิเวอร์พูลเล่นฟูลแบ็กเลเวอร์คูเซ่นเล่นวิงแบ็กดูเกมรับเกมรับเป็นจุดบอดของฟริมปงชัดเจน แต่ เทรนต์ก็เป็นจุดบอดเหมือนกัน ตั้งแต่ยุคเจนคอปดูแล้วกัน การตัดบอลเทรนต์เนี่ยตัดบอลได้มากกว่านะ31ฟริมปง 8 การเข้าปะทะ เทรนต์71ฟริมปง 33 การครองบอลการแย่งบอลมาครอบครองได้เนี่ย เทรนต์130ฟริมปง 84 นะครับ การปะทะตัวต่อตัวเนี่ย209 ครั้งเทรนต์ฟริมปง 234 แต่ นัยยะที่น่าสนใจก็คือ การโดนเลี้ยงหลบได้ dribble pass ตัวสุดท้ายครับเทรนต์โดนเลี้ยงหลบได้ 55 ครั้ง เฉลี่ยต่อ 90 นาทีเนี่ยจะต้องโดนเลี้ยงหลบ 2.1 ครั้ง ส่วนฟริมปงโดนเลี้ยงหลบได้แค่ 13 หรือ 0.5 พูดง่ายๆว่า ตัวต่อตัวเนี่ย ตัวต่อตัวการเลี้ยงหลบคู่แข่งฟริมปงดีกว่า ตัวต่อตัวการที่คู่แข่งจะเลี้ยงหลบฟริมปง ยากเทรนต์โดนเลี้ยงหลบง่ายก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจเพราะฉะนั้น ถามว่าเลเวอร์คูเซ่นของชาบิอลอนโซเขาวางแท็กติกให้ฟริมปงบุกในตำแหน่ง ระบบ 3-4-3 ก็คือวิงแบ็ก ก็คือเติมตลอด 3-4-3 ของ ชาบีก็จะคล้ายๆกับอโมริมก็คือมีเบอร์ 10 2 คนมีหน้าเป้าใช่ไหมหรือ false nine ปีก2ข้างวิงแบ็ก2ข้าง นั้นฟริมปงด้านขวาตอนนี้อาร์เน สล็อตจะปรับระบบหรือเปล่า น่าสนใจ น่าสนใจจะปรับระบบมาเป็นหลัง 3 หรือไม่ ซึ่งในการทำงานของเขาก็มีบ้าง ไม่ได้เป็นหลักเขาเล่นหลัง 4 แต่ถ้าเล่นฟูลแบ็ก แล้วถ้าเป็นฟูลแบ็กจอมบุกมันก็ไม่แปลกอะไร เซนเตอร์ด้านขวากับมิดฟิลด์ กราเฟนแบกอ่ะก็ต้องคอยมา support เหมือนที่เทรนต์เล่นเกมรุก จอร์แดนเฮนเดอร์สัน โจโกเมสนะครับปีแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 19 ก็จะเป็นตัว cover พื้นที่ให้คือมันเรื่องการออกแบบแท็กติกแต่เอาประโยชน์สูงสุดของฟริมปงผมว่าก็จะมีในแง่ที่จะเป็นตัว ทะลุทะลวงแดน 3 พื้นที่สุดท้ายกับการเลี้ยงหลบการโจมตีการเติม จังหวะสวนกลับอะไรต่างๆนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่า ถ้ามาลิเวอร์พูลซึ่ง อาร์เน สล็อตก็คงต้องออกแบบปรับทีมของเขา หลุดพ้นจาก เงาของเจอร์เก้นคล็อปเพราะนั้นก็ต้องติดตามแล้วคอนเนอร์แบรดลีย์ล่ะแบรดลีย์มีปัญหาเดียวครับ ลงเล่นน้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเล่นตัวจริงไป5ครั้งเอง ได้เล่นมีชื่อเล่น17แต่เล่นตัวจริง5แล้วก็มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเปราะ การไปของเทนยังไงลิเวอร์พูลต้องซื้อแบ็คขวา spare ชัดเจนอันนี้เป็นเป้าหมายผมว่า แบ็คสองข้างตอนนี้เป็นเป้าหมายที่อาร์เน สล็อตต้องการก่อน foundation ตรงนี้ ข้างหน้าเนี่ยมันมีแล้วเอาจริงต่อให้ดาร์วินนูนเยสสเปะสปะอะไรนะแต่ถ้าได้2ฟูลแบ็กมาเติม อาจจะถ้าทางซ้ายยังข่าวกับมิลอสเคอร์เคนนี่ยังเงียบๆอยู่นะเขาฟริมปงก่อนเนี่ยผมว่า มันจะทำให้ foundation หรือพื้นฐานเกมรับมีฟานไดคุมแล้วมีโกนาเต้ถึงยังต่อสัญญาอะไรฉบับใหม่ไม่ได้ก็แล้วแต่ ให้มันนิ่งตรงนี้ มีศักยภาพผมว่าข้างหน้าลิเวอร์พูลมีซาร่ามีอะไรมิดฟิลด์เนี่ย มันโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง ทำไมโจทย์ถึงออกมาแบบนี้ แน่นอนการไปของเทนต์มันก็ทำให้ส่งผลกระทบให้ลิเวอร์พูลต้องหาแบ็คขวา นะก็น่าจะเป็นแบบนี้ส่วนการจะเอาฟริมปงมาเล่นในวิงแบ็คหรือปรับมาเล่นหลัง3หรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาร์เน สล็อตซึ่งผมเชื่อว่า ก็อาจจะเป็นไปได้มันต้องมีความยืดหยุ่น อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลมันก็ตื้อๆในช่วงท้ายฤดูกาลเพราะฉะนั้นมันต้องหาความยืดหยุ่นหาการเปลี่ยนแปลงในการโจมตี คู่แข่ง นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เจเรมี่ฟริมปงเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลตอนนี้ ถ้าถามโดยฐานะส่วนตัวว่ามาแทนเทรนต์ได้ไหมผมว่าแทนได้ครับ อาจจะเป็นมิติที่ดีกว่า เมื่อคุณมีฟูลแบ็กที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงมีความเร็วมี speed นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่อาร์เน สล็อต เป็นคนฮอลแลนด์ด้วยนะต้องการทั้งหมดเป็นประเด็นข่าวที่เราวิเคราะห์กันในวันนี้ทาง JK Jackie Channel นะครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ